ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาติดตามผลการใช้ v-planta นะคะ กับสวนพริกของคุณแม้มนะคะซึ่งครั้งก่อนเราได้ อัดคลิปเกี่ยวกับ ผลผลิตนะคะ เม็ดใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งเจ้าของสวนก็พอใจนะคะ วันนี้นะคะได้ทราบมาว่าเจ้าของสวนนะคะ เก็บพริกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เจ้าของสวนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม้มค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ เจ้าของสวนพริกนะคะคุณพี่แม้มนะคะ เป็นยังไงบ้างคะใช้แล้ว
ดีค่ะ ดีดีดี
ดีผลผลิตเป็นยังไงคะผลผลิต
ผลผลิตได้เพิ่มขึ้น
ได้เพิ่มขึ้น
จ้ะ
จากเดิมก่อนใช้ v-planta เก็บได้ทั้งสวนนี้เท่าไหร่คะ
330
330 กิโลกรัมใช่ไหมคะ
จ้ะ
แต่วันนี้นะคะดูนะคะ เก็บได้เท่าไหร่คะวันนี้ เก็บได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะตอนนี้
เก็บครึ่งหนึ่งเก็บ
เก็บครึ่งหนึ่งครึ่งสวนใช่ไหมคะ
จ้ะ
ได้เท่าไหร่คะได้กี่กิโล
ได้ประมาณ350
นี่ขนาดครึ่งสวนนะคะ ได้ 350 แล้วทั้งหมดสวนนี้คิดดูสิคะว่าจะเป็นเท่าไหร่นะคะ
350
นี่คือความประทับใจของการใช้ v-planta ของเรานะคะ สวนพริกเก็บครึ่งหนึ่งได้350เหลืออีกครึ่งหนึ่งทำไมยังไม่เก็บคะหรือเหนื่อยคะ
<laughs> เอาไว้เก็บอันซุกจ้ะ
อ๋อเอาไว้เก็บตอนสุกนะคะค่ะนะคะ ก็เป็น
ราคามัน
ผลผลิต เหมือนกันนะคะ แต่ว่าขายราคาต่างกันนะคะ ตอนนี้พริกก็กำลังอยู่ในราคาสภาวะที่คงตัวนะคะ นี่ให้เห็นนะคะ เป็นต้นพริกนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณแม่มสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้ขอบคุณมากค่ะ